สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pro Car Reviews วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวรถครอบครัวที่มาแรงและใช้งานได้หลากหลาย กับ Toyota Innova รุ่นล่าสุดซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Innova รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับการปรับโฉมให้ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมที่ดีไซน์คล้ายกับรถ เอส ยู วี มากกว่ารถ เอ็ม พี วี ทั่วไปให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีพลัง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เสริมความดุดันและไฟตัดหมอกถูกจัดวางอย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเสริมความสปอร์ตไปอีกระดับเส้นสายด้านข้างรถยังคงเอกลักษณ์ของ Innova ไว้ได้ดีมีความโค้งมนและลื่นไหลช่วยให้ตัวรถดูยาวและสง่ามือจับประตูแบบโครเมียมหรือสีเดียวกับตัวรถก็ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ส่วนกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ถือว่าครบครันสำหรับรถในระดับนี้ ด้านท้ายของ Innova ก็ถูกออกแบบให้ดูภูมิฐานไฟท้ายเลดแบบแถบแนวนอนรับกับประตูท้ายที่เปิดยกขึ้นได้สูง เหมาะสำหรับครอบครัวที่ใช้งานบ่อยหรือมีสัมภาระเยอะ มีเซ็นเซอร์ถอยและกล้องมองหลังในรุ่นสูงๆเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยเวลาถอยจอด แม้จะเน้นรีวิวภายนอกเป็นหลักแต่ขอพาไปชมภายในกันสั้นๆภายในห้องโดยสารของ Toyota Innova เน้นความกว้างขวางเบาะนั่งสามแถวรองรับได้ถึง เจ็ด หรือ แปด คนขึ้นอยู่กับรุ่นการตกแต่งภายในจะมีทั้งโทนสีเบจและสีดำ วัสดุบางส่วนใช้หนังหรือหนังสังเคราะห์ในรุ่นท็อป หน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบปรับอากาศแยกโซน เครื่องยนต์ของ Innova มีให้เลือกทั้งเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และบางรุ่นอาจมีระบบไฮบริดในตลาดบางประเทศ แต่ในไทยส่วนมากยังเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดา ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดการขับขี่ถือว่านุ่มนวลเน้นความสบายไม่เน้นความแรงแต่ตอบสนองได้ดีในเมืองและนอกเมือง เหมาะกับการใช้งานทั้งครอบครัวหรือรถรับส่งผู้โดยสาร มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Toyota Innova รุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยมีอยู่หลายรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ทั้งนี้ราคาจะแตกต่างตามอุปกรณ์ภายใน รุ่นเกียร์และระบบความปลอดภัยเช่นระบบช่วยเบรกระบบเตือนการชนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งบางอย่างจะมีในรุ่นสูงสูงเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถ MPV ที่ใช้ได้จริงทั้งในเมืองและเดินทางไกล มีพื้นที่กว้างภายนอกดูดีภายในครบครันและราคายังอยู่ในระดับที่รับได้ Toyota Innova ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าเชื่อถือ ด้วยชื่อเสียงของ Toyota ในด้านความทนทานและการดูแลรักษาที่ง่าย ไม่จุกจิกและมีศูนย์บริการทั่วประเทศ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Pro Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันเป็นประจำ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ